หลังจากที่เราเปิดเครื่องวัดสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรากลับไปที่หน้าจอของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ให้เลือกดับเบิลคลิกที่ตัวไอคอนของ EasyMatch QC นะครับ หรือ EZMQC นะครับ ดับเบิลคลิกครับ หน้าจอจะแสดงรายละเอียดขึ้นมาว่าเรายังไม่ได้ต่อเครื่องวัดสีเข้ากับตัวซอฟต์แวร์นะครับ ให้เรากดโอเคไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนเมาส์ไปที่ตัวเซนเซอร์นะครับ แล้วเลือก Install Config เมื่อมีตัวหน้าจอใหม่ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกที่ Add Sensor ครับ เมื่อเรากด Add Sensor ไปเรียบร้อยนะครับ ตัว Sensor Type ตัวนี้นะครับ เราดูจากตัวด้านข้างนะครับ จะมีรุ่นต่างๆ ให้เราเลือกใช้งานนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราจะใช้ตัว ColorFlex EZ นะครับ กด Next ไปครับ ตัวซอฟต์แวร์ก็จะลิงก์กับตัวเครื่องวัดสีนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหน้าจอเครื่องวัดสีจะหายไปนะครับ ที่หน้าจอซอฟต์แวร์ก็จะแสดง type ของเครื่องวัดสีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขั้นต้นนะครับ เราเอาตัว Standardize ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปทำการ Standardize หรือทำการ Calibrate ในภายหลังนะครับ ติ๊กออกก่อนนะครับ จากนั้นเรากด Finish ไปครับ หลังจากที่ตัวเครื่องวัดสีและตัวซอฟต์แวร์ติดต่อกันได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดทางด้านซ้ายจะแสดงเป็นตัว Serial Number ของเครื่องวัดสีนะครับ ส่วนทางด้านขวาก็จะบอกตัวเครื่องที่เป็นรุ่นนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับตัว Reconnect Sensor at Startup นะครับ ตัวนี้จะต้องมีการติ๊กไว้ด้วยนะครับ อย่าออกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาใหม่ๆ ตัวซอฟต์แวร์จะไม่ค้นหาตัวเครื่องวัดสีนะครับ จะติดต่อกันไม่ได้ เราจะต้องมากด Connect อีกทีหนึ่งนะครับ ให้ติ๊กตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่ติดต่อกันได้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราสามารถ add ตัวเซนเซอร์แล้วนะครับ เรากดโอเคไปครับ หลังจากที่เรากดโอเคไปเรียบร้อยนะครับ เครื่องจะแจ้งว่าเราได้ติดต่อเครื่องวัดสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดโอเคไปอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยตัวซอฟต์แวร์จะแจ้งให้เราปิดตัวซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งถึงจะใช้งานได้นะครับ อันนี้เรากด no ไปครับมันยังไม่ต้องเซฟนะครับ หลังจากที่เราออกจากตัวซอฟต์แวร์เราจะเห็นไหมครับตัวที่หน้าจอเครื่องวัดสีจะกลับมานะครับ หลังจากนั้นเราจะเปิดตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัว EasyMatch QC นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ นะครับ ก็ หลังจากที่เราได้ add ตัวเซนเซอร์หรือเครื่องวัดสีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วปิดตัวซอฟต์แวร์แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ นะครับ จะเห็นว่าด้านล่างของตัวซอฟต์แวร์นะครับ จะแจ้งว่าตอนนี้เราได้ติดต่อเครื่องวัดสีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัว เครื่องวัดสีเนี่ยเป็น รุ่นอะไรนะครับ Serial Number อะไร ใช้โหมด ชนิดไหนนะครับ เป็นตัวนี้เราใช้เป็น Reflectance นะครับ แล้วก็ ตัวรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งเครื่องวัดสีเข้ากับตัว Software EasyMatch QC นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ